ซุปเปอร์เล็กก็ขยับเข้าหามีหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งหลุดไป
Top level kick in at only twenty-one
ขยับเข้าหาเหมือนเดิมเนี่ยครับ จังหวะทีไปก็ ซุปเปอร์เล็กมีไล่แขนแทงเข่าโอ้โหเจอเหลี่ยมของโจนาธาน ล้มลงไปนะฮะ เนี่ยครับฟ้องกรรมการฮะ นี่ครับมีโดนศอกไปนะครับโอ้โห จังหวะนี้ที่คิ้วซ้ายนะครับ แตกแล้วนะฮะสำหรับโจนาธาน แลกศอกกันนะครับจังหวะนี้ เข้าใกล้แป๊บเดียวนะครับเป็นผลเลยนะฮะ ดอกเดียวมีแตกเตะไปยังติดอยู่
Look how he stood, Gavin. Haunched over, just ready to attack.
นี่นะครับโดนแล้วนะครับมีหมัดหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยเตะพับนอกขวา ของซุปเปอร์เล็กแลกเดือดกันเลยนะ โจนาธานก็ไม่กลัวซุปเปอร์เล็กก็ไม่ประมาทแล้วก็จังหวะนี้มีศอกอีกทีหนึ่ง ไล่แขน